วันนี้เดินทางนะคะ ไปธุระต่างจังหวัดจะกินทุเรียนข้างทาง
เด้อ
แกะบ่ค่อยเก่ง
โลเท่าไหร่นะ 180
อืม
มาทุเรียนบ้านเรา
จะไปเฮ็ดแต่ยางพาราเฮ็ดทุเรียนขาย
ขายแต่ทุเรียน
แม่คือเก่านั่นล่ะ
มันสิได้ขายติ
มันสุกแล้วบ่ล่ะ
จ้าสุกแล้ว
สุกแล้ว
มันคือเป็นตะเนาแต่ฝากมันบาน
เม็ดมันน้อยเพื่อน
นั่นแม่ค่ะโอ้สิได้แถมแม่ค้า
แม่น
เม็ดมันน้อยผ่าเม็ดกลาง
น้อยอีหลีแหล้วนี่
จ้าเม็ดมันน้อย
เงิน 300ได้กินสองหัวนะโอ้ขาดทุนเลยเด้นี่
<laughs>
จ่ายแม่ค้านี่
เม็ดมันน้อย
อยู่บ้านนี่ปะ มาแต่บ้านใด
จ้า บ้านนี้ล่ะจ้ะ อืม
เอองามอยู่
สวยนะลูกสวยอยู่
ส่วนมากมีแต่ขาประจำคุณครูบรรณขามก็มาซื้อ
อ่า
ค่ะบ่ค่อยได้เลาะขายตลาด
นาขามเม็ดเงินใส่คุณนาขามเนาะ
<laughs> อยู่บ้านใดจ้ะนี่
มันสวย
โอ้ มาว่า
มันก็เงิน300เกือบ400
บ่อีหลีเขาเจ้าบ่ขาย
363
363 360 บาทลูกนี้
นั่นเด้อ 376เขียนไว้นะ
บ่แม่นด้วย
แล้วก็ฟ้าวซุกฟ้าวขาย
เออหน่วยใหญ่นวลนี่
แถวนี้ถนนโล่งนะคะ ไม่ค่อยมีรถสัญจรไปมา คนก็น้อย วันนี้แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนเลือกเอาลูกเบี้ยวๆ2ลูกนะคะ หาลูกกลมไม่ได้ เนี่ย มันได้เนื้อข้างเดียวอ่ะ ก็เลยเลือกเอาแบบนี้
อังยิ้มซื่อ จังน้อยก็ได้ขึ้นดอก